ใครจะเชื่อจอย controller ตัวเดียวรองรับเครื่องเล่นเกมมากขนาดนี้กับแบรนด์ Fantech รุ่น nova ทู สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมเองก็อยากจะมาแนะนำตัวจอย controller ดีๆ คุณสมบัติครบๆ เจ๋งๆ นะครับ และรองรับตัวเครื่องเล่นเกมได้มากหลากหลายจริงๆ นะครับ กับตัวรุ่น nova ทู ของตัวแบรนด์ Fantech ตัวนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Opensource มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังจะหาซื้อเครื่องเล่นเกมในทางฝั่งคอนโซล หรือว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ตัวเกมต่างๆนะครับ แวะเวียนกันไปได้เลยนะครับ เดินทางสะดวกมาก รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ สถานีพระรามเก้า เดินเข้าห้างฟอร์จูนได้เลยนะครับ และก็ตัวผมเองนะครับ ได้ลองใช้ลองสัมผัสกับตัวจอย controller ตัวนี้แล้ว เรียกว่าทึ่งมากเลยจริงๆนะครับ ซึ่งไอตัวไฮไลท์เด็ดๆเนี่ย ผมมองว่ามันก็คือการรองรับกับการใช้งานบนตัวเครื่องเล่นเกมชนิดต่างๆที่มากจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าหากเราดูตัวสเปคด้านหลังเนี่ย ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เขารองรับเนี่ยโห ผมยังตกใจเลยนะครับ ในทางฝั่ง พี ซี ใช้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ใครเอาจะไปเล่นบนตัว Steam นะครับ บนตัว Nintendo Switch ใช้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ กับตัว Switch หนึ่ง แต่เนี้ยไม่ได้เขียน Switch สอง มา แต่ผมลองกับตัว Switch สอง แล้วใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลเครื่องเก่าๆนะครับ พี สาม ใช้ได้ด้วยนะครับ พี สี่ ก็ใช้ได้ด้วยนะครับ ส่วน พี ห้า จะได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในทางฝั่ง iOS นะครับ ฝั่งสมาร์ทโฟนรองรับนะครับ Android ก็รองรับนะครับ ใครมี Mac อยู่นะครับ จะเล่นเกมในทางฝั่ง Mac ก็รองรับด้วยเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นการใช้งานบนตัวระบบการเล่นเกมอย่าง Cloud Gaming ก็รองรับอีกเช่นกันนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูเลยนะครับว่า Joy nova ทู ของทางแบรนด์ Fantech ตัวนี้มันมีดีมีเด่นอะไรนอกเหนือจากการรองรับเครื่องเล่นเกมที่มากขนาดนี้อีกบ้าง เมื่อแกะกล่องออกมาก็จะเห็นตัวจอย controller ที่มีรูปร่าง รูปทรงคล้ายๆกับตัวจอย พี สี่ หรือว่าจะเป็น พี ห้า นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มกดต่างๆ ก็เรียกว่ามีการวาง layout ก็คล้ายๆนะครับ เหมือนกับในทางฝั่ง PlayStation นะครับ แล้วก็มีตัวปุ่มนะครับ Mapping นะครับ เสริมขึ้นมา สอง ปุ่มบริเวณตรงอุ้งมือด้านหลังนะครับ ที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวสเปคอื่นๆที่มีบอกเอาไว้ในตัวคู่มือนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวก้านอนาล็อกที่เป็นแบบชนิด Hall Effect แล้วนะครับ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ยังรองรับกับการใช้งานตัวไจโรด้วยนะ มีตัว Motion Sensor เข้ามาติดตั้งให้ แล้วก็ที่พิเศษขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือเนี่ยมีตัวช่องลำโพงนะครับ มันมีลำโพงในตัวนะครับ ปล่อยออกมาตรง ตัว Joy Controller ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเลยว่าผมเองจะเอาไปใช้งานกับตัวเครื่อง Switch สอง จะต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็ตัวฟังก์ชันของการ mapping ตัวปุ่มกดต่างๆเนี่ยมันจะช่วยยกระดับการเล่นให้ดีมากขึ้นขนาดไหนนะครับ แกะมาก็อย่าลืมอ่านคู่มือกันก่อนเลยนะครับกับการตั้งค่าต่างๆ จอยตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อ สอง ระบบก็คือมีสายแล้วก็ไร้สาย แต่อันนี้ผมจะทำการเชื่อมต่อกับตัวเครื่อง Switch สอง ให้ดูนะครับ เพื่อนๆก็เพียงแค่ทำการกดตัวปุ่ม Home กับตัวปุ่ม Option ค้างไว้จนตัวไฟกระพริบ แค่นี้เครื่อง Switch สอง ก็รู้จักแล้ว การสั่นสะเทือนก็มีมอเตอร์มาให้ในตัวกับตัวระบบการสั่นนะครับ ในด้านการบังคับ control ก็ให้อารมณ์เหมือนกับใช้ตัวจอย controller อย่าง PlayStation ยังไงอย่างนั้นเลย คราวนี้มาดูคำสั่งเซตปุ่มเทอร์โบกันนะครับ กับตัวเกมอย่าง Shinobi ที่ท่ากลิ้งหลบนั้น ถ้าเป็น command ปกติก็จะต้องกดซ้ำๆย้ำๆไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าตั้งค่าให้เป็นปุ่มเทอร์โบนั้นก็ทำได้ง่ายๆกับตัวจอยนี้ เพียงแค่กดตัวปุ่มเทอร์โบพร้อมกับตัวปุ่มที่ต้องการ จะให้เป็นตัวปุ่มเทอร์โบพร้อมกัน แค่นี้การกลิ้งหลบก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องเมื่อยนิ้วแล้ว หรือจะเป็นปุ่มอื่นๆก็ทำได้อย่างง่ายดายแต่หากอยากให้ปุ่มเทอร์โบทำงานเองโดยไม่ต้องกดให้เมื่อยนิ้วเลย มันได้ไหม ก็จัดไปกับคำสั่ง Auto Fire เพียงกดตัวปุ่มเทอร์โบกับปุ่มที่ต้องการค้างไว้ สาม วินาที เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการป้อนคำสั่งปุ่มปุ่มนั้นอัตโนมัติ โดยไม่ต้องกดแต่อย่างใด หากจะให้หยุดก็เพียงแค่กดตัวปุ่มนั้น เรียกว่าลูกเล่นคำสั่งปุ่มเทอร์โบนั้นจัดเต็มจริงๆกับ Nova ทู แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับกับตัวฟังก์ชันเจ๋งๆ อย่างเช่นการป้อนคำสั่ง macro แบบเล่นแบบอัตโนมัติที่บอกไปตอนต้นว่าจอยตัวนี้มีตัวปุ่มพิเศษมาให้ สอง ปุ่มด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ผมก็จะเริ่มทำการป้อนคำสั่งให้จอยนี้เรียนรู้การเคลื่อนไหวของผมในช่วงระยะเวลาหนึ่งกับการบุกไปข้างหน้า แล้วเซตเอานะครับว่าไอ้รูปแบบการเล่นตัวนี้จะให้เป็นปุ่ม macro ฝั่งด้านซ้ายหรือฝั่งด้านขวา เลือกเอาสักฝั่งหนึ่งและขากลับผมก็จะเลือกรูปแบบการวิ่งกลับไปยังจุดเริ่มต้น เพื่อให้จอยตัวนี้เรียนรู้ และก็ไปเซตกับตัวปุ่ม macro อีกหนึ่งปุ่มที่ยังไม่ได้ใช้งาน เพียงเท่านี้ผมก็จะเล่นตัวเกมชิโนบิด้วยการป้อนคำสั่งกดปุ่ม macro เพียงปุ่มเดียว ตัวเกมนี้ก็จะเล่นแบบอัตโนมัติไปกับตามที่ผมได้ป้อนคำสั่งไว้ หรืออยากจะปรับแต่งปุ่ม macro สอง ปุ่มด้านหลังนี้ให้เป็นปุ่มกดปุ่มอื่นก็ทำได้เช่นกัน
กระโดด
ต่อมากับการใช้กับบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่ตัวเครื่อง PlayStation ห้า จะมองว่านี่มันคือตัวจอย DualShock ของตัว พี สี่ ดังนั้นตัวเกมที่จะเล่นกับตัวจอยนี้บนตัวเครื่อง พี ห้า ก็จะต้องเป็นตัวเกมที่เป็นเวอร์ชันของ พี สี่ เท่านั้น และฟังก์ชันตัว gyro ก็รองรับด้วยนะครับ และถ้าหากเลือกตัวเกมที่เป็นเวอร์ชันของตัว PlayStation ห้า ตัวระบบก็จะไม่รู้จักจอยตัวนี้ ตัว Joy Controller Nova ทู ตัวนี้นะครับ เรียกว่าฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มจริงๆเลย และก็ในการรองรับกับตัวอุปกรณ์เครื่องเล่นเกมนะครับใหม่ๆ อย่างตัว Nintendo Switch สอง ก็เรียกว่ารองรับได้อย่างสบายใจหายห่วงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวฟังก์ชันเสริมนะครับยังมีอีกนะครับ อย่างเช่นเนี่ยมีตัวแจ็คเสียบหูฟังให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีหูฟังนะครับ ก็สามารถเสียบ ผ่านเจ้าตัว Joy Controller นี้ได้เลย แล้วก็ฟังเสียง อ่า อืมเสียงมาเลยนะครับ อันนี้ผมเสียบกับเครื่องตัว เชื่อมต่อกับตัวเครื่อง PlayStation อยู่ เสียง delay ไหม ก็ไม่ delay เลยนะ อืม ตอบสนองได้ชัดเจน นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว Joy Controller อีกหนึ่งตัวที่รองรับกับอุปกรณ์ device เครื่องเล่นเกมได้หลากหลายนะครับ โดยเฉพาะคนที่ยังมีตัวเครื่องเล่นเกมเก่าๆอยู่นะครับ อย่าง พี สาม พี สี่ แล้วก็หาตัว Joy Controller ในยุคปัจจุบันไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัว Joy Controller ตัวหนึ่งที่ควรที่จะมีติดเอาไว้สำรองเอาไว้สักหนึ่งตัวเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ ข้อตรงข้อติล่ะมันมีไหมก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัว ปุ่ม D-pad แหละนะ ผมมองว่ามันดูแข็งๆไปหน่อยนะครับ ดูกระด้างไปนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวก้านอนาล็อกตัวซ้ายขวานะครับ ก็ถือว่ามีการตอบสนองที่ โอเคนะครับที่ดีนะครับ แต่อาจจะให้ feeling เหมือนกับตัว Hall Effect แบบเกรด Pro Pro หน่อยนะครับ อาจจะยังไม่ถึงระดับนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่ามีการตอบสนองที่รวดเร็วนะครับในการ control ซ้ายขวานะครับ และนี่แหละก็คือตัว Joy Controller อ่า Nova ทู นะครับของตัวแบรนด์ Fantech นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองกลิ้งกลางกันไปดูได้นะครับ ที่ร้าน Open Open Song Opensource นะครับถ้าหากเพื่อนๆคนไหน เทคหนึ่ง เป็นไงล่ะครับกับเทคหนึ่งและนี่แหละครับก็คือตัว Joy Controller Nova ทู ของทาง Fantech นะครับ เรียกว่าตัวฟังก์ชันเสริมต่างๆนั้น จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวฟังก์ชันเสริมต่างๆเข้ามาอีกนะ เพื่อนๆอย่างเช่นเนี่ยมีตัวช่อง สามจุดห้า มม อยู่ใช่ไหมครับอ่าเพื่อนๆก็สามารถเสียบแจ็ค อ่าพวกหูฟัง นะครับ ฟังเสียงผ่านตัว Joy Controller นี้ได้เลย นะครับ ถามว่า delay ไหมก็ไม่ delay นะครับ อันนี้ผมเสียบกับตัวเครื่อง PlayStation อยู่ เออ ก็ไม่ delay นะครับ อืม ก็ถือว่าเป็นตัวฟังก์ชันที่ ครบเครื่องนะครับกับตัว Joy Controller Nova ทู ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังรองรับกับตัวเครื่อง Switch สอง นะครับ ตัวเครื่องเล่นเกมใหม่ๆได้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่จะไปเล่นบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับ ก็เรียกว่าจะต้องเป็นตัวเกมที่เป็นเวอร์ชัน Play สี่ เท่านั้นนะครับ ที่จะรองรับกับตัว Joy Controller ตัวนี้ได้ ถ้าเป็นเกมที่เป็นเวอร์ชันของ Play ห้า ก็ยังไม่ได้นะครับ ยังใช้งานไม่ได้ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะ เพราะว่าหากถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังมีตัวเครื่องเก่าๆอยู่อย่างอย่างเช่น Play สาม Play สี่ นะครับ แล้วหาซื้อตัว Joy Controller ในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ได้หรือว่ายากลำบากแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว Joy Controller อีกหนึ่งตัวที่เอาไว้สำรองเอาไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองกริ้งกลางไปกันดูได้ที่ร้าน Opensource นะครับ ยังไงผมเองก็จะแปะรายละเอียดต่างๆของตัว product สินค้าตัวนี้เอาไว้ในตัวใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็เข้ามากริ้งกลางกันได้นะครับ ถามว่าเออข้อเตี่ยมันมีไหมนะครับ ผมก็มองว่าไอตัว D-pad นี่แหละ ที่ดูค่อนข้างที่จะดูแข็งกระด้างไปนิดหนึ่ง นะครับ แข็งกระด้างไปนิดหนึ่ง ส่วนตัวก้านอนาล็อกที่เป็นแบบ Hall Effect ซ้ายขวานะครับ อารมณ์ feeling ในการบังคับ control ก็ รู้สึกหนึบมือดีนะครับหนึบมือดี แต่ถ้าไปเทียบกับตัว Pro Pro หน่อย ผมว่ายังยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ โอเคแล้วล่ะนะครับ กับตัวราคา ประมาณพันต้นๆนะครับพันต้นๆกับตัวรุ่น Nova ทู นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่การใช้งานก็เรียกว่าอยู่ได้ไม่ได้ยาวนานมากนะครับ ประมาณสักเกือบเกือบสิบชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลักษณะการใช้งานของเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว Joy Controller ที่ครบเครื่องอีกหนึ่งตัวนะครับ กับตัวรุ่น Nova ทู นะครับ ของทางแบรนด์ Fantech เขานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวแวบไปเล่นเกมกับตัว Joy Controller Nova ทู ตัวนี้กันก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไป สวัสดีครับ